สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาไชน่าทาวน์นะจ๊ะ พามาร้านคนเอเชีย ร้านใหญ่ในไครเชิร์ตเลยจ้ะ พามาดูกัน ไปจ้ะ ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะน้องเตว
สวัสดีค่ะ
ไป นี่นะจ๊ะบริเวณ แหล่งช้อปปิ้ง ของคนเอเชียเรา ลมเย็น นี่นะคะ มันก็จะมีเขาไม่ค่อยเปิดร้านเนอะวันนี้ มันช่วง New Year เนี่ยเขาจะมีร้าน นี่นะคะ ร้านขายเนื้อ พวกตับไตไส้พุงอาหารเนี้ยเรามาซื้อได้ วันนี้เขาปิดเยอะนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ ผักผลไม้แถวบ้านเรานะ ให้มาซื้อแถวนี้นะคะ จะมีเยอะ มีหมด มีหมดทุกสิ่งอย่าง ให้เลือกสรร ขนมเอเชียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนมจากไทยก็มี ป้าอ้อยไปนู่นละ ไป เราไปดูกัน ร้านขนมปังนะจ๊ะ ร้านขนมปังใน
พอเห็นก็อยากได้
ไชน่าทาวน์มา
เอาไหม
เราก็จะเอาค่ะ
เอาอันนึง
เอานะจ๊ะ
หมดไป
เราก็จะเริ่มหยิบขนมนี่นะคะ ขนมเขาร้านนี้อร่อยนะคะ มันจะเป็นสไตล์ของคน เอเชีย อันนี้กับโพกนะแก้วกินก่อน milk powder เป็นเคเดชั่นเอามาจากโพกบ milk นี่นะคะ เราก็จะเดินดู อันนี้อะไรอ่ะ ซีแซม นี่ก็3 บาทเห็นไหมคะนี่ราคาเขาเนี่ย3 ดอลแต่ละราคาเขาจะนั่นตอนนี้ขายดีมากเขาบอก3 บาท นี่ก็ขนมเฉยๆ นี่นึ่ง ขนมไม่ค่อยมีเลยเนาะ นี่กับปั๊มกิน นี่กี่บาทไม่รู้ นี่5 บาท อย่างนี้นี่5 ดอลนะ5 ดอลซื้อไป เผื่อเกล อันนี้ของอะไรก็ไม่รู้ นี่นะคะแม่จะซื้อ2 อัน เดี๋ยวไปเอาตะกร้าแม่มาไป แต่อันนี้เกลน่าจะชอบ อันนี้เกลน่าจะชอบ เป็นขนมเค้กนิ่มๆ3 บาทซื้อให้ลูก อันนี้ซื้อให้ลูกนะคะ นี่3 บาท
3.50 บาท
3.50 บาทใช่ ซื้อให้เกล เกลน่าจะชอบกิน ซื้อไป เกลไปหยิบตะกร้าให้แม่กำเดียว ไปแล้วลูกไป
Anything else?
นี่นะคะร้านเขา มีเค้กด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูเค้ก ดูเค้กนะจ๊ะ มีเค้กเอลซงเอลซ่า53 บาทนะจ๊ะ ร้านนี้จะสไตล์คนไทยกินได้ อร่อยนะ เค้กก็อร่อย สไตล์บ้านเรา แต่ราคาเขาค่อนข้างจะสูงนิดนึงฝรั่งยังไม่ค่อยกินนะจ๊ะ จ้ะ เดินดู
$41. Thank you. You have pay with? No pay.
นี่นะขนมเขาวันนี้ของเขาไม่เยอะ
ของหมดเกลี้ยงเลยตัวเอง
อันนี้6กว่า5ดอลน่ะอย่างหมูเนี่ยเดี๋ยวก่อนพอดู ไส้อะไรอ่ะ
ไส้ถั่วกับไส้หมูหยอง
ไหนไส้หมูหยองอ่ะ
อ๋ออันนี้ coconut อันนี้ coconut
อยากได้ไส้หมูหยอง อันไหนไส้หมูหยอง
ไม่มีไส้หมูหยอง อันนี้ไส้ถั่ว อันนี้ coconut กับอะไรก็ไม่รู้
เอาแค่นี้เหรอนั้น ลูกสาวนะจ๊ะ ลูกสาวหิวข้าวหน้าตาก็จะประมาณนี้
เราไม่เอา
ทาร์ตชิมกันได้ นี่นะคะของที่แม่ซื้อ บาร์บีคิวโฟ6ดอล
ขึ้นเป็น4.50 บาทแล้ว
อะไร
ไส้หมูหยอง
ไม่เอาหรอกแพงไป เดี๋ยวจะ นี่นะ thank you ไป นี่นะจ๊ะ บริเวณไชน่าทาวน์นี่ไม่ได้เดินเข้าไปนู้นตรงนู้น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาเดิน โซนพวกนี้จะเป็นโซนของคนจีนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวสารไปวัดกันค่ะ วันนี้แม่พาไปวัดด้วย ไปซื้อข้าวสารกัน นี่นะคะร้านเอเชีย เรารอป้าอ้อยก็จะมีผัก นี่นะคะ กาพริก นี่คือกาพริกนะจ๊ะ เห็นไหม นี่คือร้านเอเชียเลยจ้ะ เราสามารถซื้อของที่นี่ได้ รถป้าอ้อยจอดอยู่ตรงไหนก็นี่ละก้านี่เนาะ เดี๋ยวซื้อเข้าก่อนนี่ไปพาเข้าไปดูข้างใน นี่นะคะ ผักกาดดงผักกาดดอง มีหมด ไป
This one is best before date, so I can say use it. The expire one we already use. It's not expired, you see the best, which means you
Excuse me, do you have the small bag, right?
Yeah, it's still alright. If we set the expire date, which means after that day you cannot use it.
ไทยจัส มิน
Best before is like after that day you can use it.
อันนี้ อะไรอ่ะ อันนี้ข้าวหอม
Yeah.
ข้าวหอมมะลิเม็ดพิเศษคิดบริสุทธิ์
Yeah.
อ่ะ นี่นะคะร้านเขา นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะร้านเอเชียที่นี่ร้านเอเชียที่นี่จะใหญ่ นี่ เวลาแม่มาแม่ก็จะมาที่นี่นะคะ เวลามา
พูดบอกว่าเขาไปไหน
หูพ่อรถป้าอ้อยอยู่แถวนี้นี่นะคะนี่เห็นไหม ไทย ต้มยงต้มยำอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เห็นไหม
ก็คือหนูต้องกินมาม่าแบบว่าไม่เผ็ดนะคะ
มาม่าเกาลงเกาเอาจะไปติ้วเข้ามาอย่างลูกนักมา นี่นะคะเห็นไหม นี่เห็นไหม ผงพะโล้มีหมดนะจ๊ะผงสตงสเต็ก แต่นี่คือร้านเล็กของเขานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมากันอีกทีหนึ่งมาซื้อ
รู้ไหมคะแม้แต่เล็กก็มีของเยอะนะคะ ของเยอะมาก ซีอิ๊วขาว
มีซีอิ๊วขาวมีหอยนางรมก่ะ อยากได้หอยนางรมเนี่ยป้าอ้อย
กำลังโทรหาตัวเอง
มาซื้อข้าวอันนี้25 บาท
ใช่ใช่มันใกล้รถดีแถวซื้อแถวแถวนี้แหละเพื่อจะซื้อขนม แต่ต้องถามเขาก่อนว่าตัวเองพรุ่งนี้มันเปิดกันหรือเปล่าต้องไปถามที่ร้านเลย ถ้าไม่เปิดเราก็ไม่ต้องมาเพราะพรุ่งนี้มันวันที่
จะถามเขาก็ได้
เออถามซิแถว
Excuse me, tomorrow you open? อ๋อโอเคอ๋อ the new year they open เขาเปิดหมด
เปิดเหรอ อ๋อ
นี่นะคะร้านเขา นี่ใบมะกรูดดูราคาใบมะกรูดนะจ๊ะ6 ดอล ใบมะกรูดนี่เดี๋ยวเราไปเก็บที่วัดเอา <laughs>
ทำกับข้าวเพื่อเขากินก็
ทุกคนจะทำกับข้าวไปถวายวัดแล้วเขาก็จะกินข้าวที่วัดถูก แต่เขาคงกินมันผูกเพราะว่ามาตอนจะนี่พระเปิดมาจะกินข้าวแล้วหัว
พรุ่งนี้เปิดพรุ่งนี้เปิดเนาะ
ทำไม ทำไมแม่
พระเปิดมาฉันข้าวแรงลูก
เพราะร้านนี้แพง